นายธาริต เพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เปิดเผยว่ากรมการกงสุลมีหนังสือแจ้งตามที่ DSI ได้ทำหนังสือถึงกรมการกงสุลให้ยกเลิกหนังสือเดินทางของนายวิรพลสุขผลหรืออดีตหลวงปู่เณรคำทางกรมการกงสุลได้ยกเลิกหนังสือเดินทางดังกล่าวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเป็นไปตามระเบียบของกระทรวงการต่างประเทศว่าด้วยการออกหนังสือเดินทางพ.ศ. 2548 โดย DSI จะทำการแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป ขณะที่พันตำรวจเอกศรีหนาถ ประยูรรัตน์เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการธุรกรรมมีมติให้อายัดทรัพย์สินอดีตหลวงปู่เณรคำและผู้ใกล้ชิด 3-4 คนที่มีหลักฐานชัดเจนจำนวน 60 รายการมูลค่ากว่า 60 ล้านบาทส่วนใหญ่เป็นรถยนต์ 23 คันที่ดิน 10 แปลงซึ่งเป็นที่ดินอยู่ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและบัญชีเงินฝากในธนาคาร 27 บัญชีจาก 150 บัญชีพบว่ามีเงินเหลือเพียง 320,000 บาทหลังมีการยักย้ายถ่ายเทออกไปก่อนหน้านี้แล้ว
เราได้อายัดไว้ในช่วงที่เป็นข่าวมาแล้ว เพราะฉะนั้นเงินเหลือไม่มากนัก เหลืออยู่ 320,000 กว่าบาท ครับครับไม่เยอะฮะ ไม่เยอะ ในบัญชีทั้งหมดนะครับ ก็อยู่ 27 บัญชีเหลือไม่เท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นบัญชีที่ปิดแล้วนะครับ ก็บัญชีปิดแล้วเหลืออยู่หลักพัน
ส่วนกรณีที่ให้มีการตรวจสอบทองคำน้ำหนัก 8 ตันนะครับขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนอยู่ระหว่างการประสานกับนายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เพื่อให้ดูข้อมูลเพิ่มเติม